สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ที่ The Manners อีกแล้วนะฮะ วันนี้ที่จริงๆก็คือวันเดียวกับที่ผมมารับกางเกงแล้วก็มาวัดตัวตัดสูทนั่นแหละ แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาตัดเป็นสิ่งที่จริงๆทาง The Manners เนี่ยเขาก็ตัดอยู่แล้วแหละ มันก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ทาง The Manners เนี่ยเขามีผ้าที่มันมีความพิเศษยิ่งขึ้น แล้วก็เขา proud to present มากๆ แล้วผมดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเจ๋ง แล้วก็อยากจะทำคลิปนี้ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้คุณแมนเนี่ยเล่าให้ฟังเลยฮะว่าตัวเสื้อเชิ้ตมันเป็นไงบ้าง ผมขอยกกล้องขึ้นแป๊บนึง โอเคฮะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าจากไหนครับ
เป็นผ้าจากแบรนด์ sc grand เป็นผ้า Oxford ผสมออร์แกนิกนะครับ เป็นผ้ารีไซเคิล
SC Grand เนี่ยเขาจะทำผ้าที่มันมีความรักโลกเนาะ อันนี้สำหรับใครที่งงนะฮะว่าเอาละผ้าปกติมันไม่รักโลกยังไง ต้องบอกว่าผ้าฝ้ายเนี่ยมันเป็นผ้าที่มีการผลิตออกมามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในใยผ้าทั้งมวลเลยนะฮะ แล้วขั้นตอนในการปลูกฝ้ายนะฮะมันก็จะต้องใช้น้ำเยอะมาก แล้วก็มีการใช้สารเคมีในการฆ่าแมลงเยอะมาก ผ้าตัวนี้เนี่ยครับเป็นผ้าที่ผสม cotton สองแบบ หนึ่ง คือ Recycle Cotton ก็คือเป็น cotton ที่ถูกเอามาทอขึ้นมาใหม่นะฮะจาก cotton ที่เคยใช้มาแล้ว สอง ก็คือเป็น cotton ที่เป็น organic cotton organic cotton ก็คือจะไม่ใช้สารเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแน่ใจได้ว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้ผ้าจาก SC Grand เป็นผ้าตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำลายธรรมชาติผ่านกระบวนการเพาะปลูกฝ้าย นอกจากคุณสมบัติเรื่องของความรักโลกแล้วเนี่ยฮะผ้าตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงอีกฮะ
จริงๆใส่แล้วสบายนะ ระบายอากาศค่อนข้างดีเลย จะได้ feel casual look แล้วก็ลายค่อนข้างสวย ในมิติตัวเส้นเนี่ยอาจจะอยู่ในผ้าแบรนด์แพงๆ
อืม
แต่ตอนนี้คืออยู่ตรงนี้แล้ว อ่าใช่ไหมครับ ดูเส้นพวกเส้นมัน ปกติเราอาจจะเจอสไตล์ที่แบบใหญ่ไปเลย ไม่ก็เล็กไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าเส้นขนาดนี้กำลังสวย
และด้วยความที่เป็น Oxford ด้วยเนาะแม้แต่ในจุดที่มันเป็นสีมันก็จะดูมีมิติและตรงที่เป็นสีขาวเองเนี่ยถ้าดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่เรียบมันไม่ plain นะฮะคือมีความน่าสนใจในทุกอนูจริงแล้วงานตัดเย็บแบบ The Manners นะฮะเห็นไหมฮะการต่อลายตรงเนี้ยคือเชื่อได้ว่าลายนี่ต่อแน่นอนนะครับเป๊ะมาก
ก็แนะนำให้ตัดเป็นรูปแบบนี้นะ คือ OCBD
อ่า
อ่า Oxford Button Down ที่เราคุ้นหูกันนี่แหละ
อืม
นะครับ คอเนี่ยมันก็จะตอนนี้อยู่ที่ไม้แขวนนะ มันอาจจะไม่ได้โลมาก
อืม
ถ้าอยู่ที่หุ่นคนมันก็จะค่อนข้างโล โล แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบนี้ เป็นแสกนอกแบบนี้
จะให้ลุคที่ค่อนข้างชิลนะครับ
ค่อนข้างชิล
มีสาบเป็นสาบปกติก็มีกระเป๋า
อ่า กระเป๋า
อืมที่ด้านหลัง
อ่า ด้านหลังก็จะเป็นจีบ ก็จีบ จีบตรงกลางนี้
อืม
จะได้ลุคที่ชิล
ก็จะเป็นเชิ้ตที่ใส่แบบดูชิลเลยแหละ เอ๊ะ อันเนี้ยต้องถามก่อนว่าลายผ้าอันเนี้ยมันเป็นสีอะไร เพราะว่ามันจะมีความก้ำกึ่งมากเลยสำหรับอาร์ตนะ อันนี้จริงๆมัน
เนวี่ เนวี่
navy ใช่ไหมเออ
เนวี่
มันจะ มันจะ คือส่วนตัวรู้สึกว่ามันแบบว่ามีความอมเทาๆ ด้วยความที่มันเป็น Oxford ด้วยแหละ มันจะมีจุดขาวๆเข้ามาเยอะ
ก็จริงๆมันมีหลายสี
อ่า
นะครับ
ลองเปิดเล่มให้ดูเลย
อ่า เดี๋ยวผมให้ดูสำหรับสไตล์เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ชอบ navy นะครับ มันก็จะมีพวกมี blue เป็นสีฟ้าครับผม แล้วก็ สีเขียวก็มี
อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้
ใช่ครับ navy ตัวนี้เป็นสีเทา
อ่า นี่
อ่า ไม่เหมือน
มีความต่างอยู่นะ
ใช่
อืม
สีแดง
เป็นสีแดงแบบไม่ฉูดฉาดนะฮะเป็นแดงแบบ
ใช่แล้วครับ
เรียบเรียบขรึม
ทีนี้ก็จะเป็นโทน plain ละ โทน plain นี่มีมีทุกสีอยู่แล้ว
ๆอืม อืม
สีขาว สีดำ สีเขียว สีน้ำตาลมีหมดแล้ว
แต่ว่าลายอันเนี้ยคือลงตัวมาก สูทที่ผมจะมาตัดนะครับในคลิปก่อนเนาะก็จะเป็นสีเทาเข้มๆหน่อย แล้วทุกคนลองคิดว่าถ้าเกิด สมมุติแยกชิ้นนะเอากางเกงมาใส่กับเสื้อตัวเนี้ยแล้วใส่กับโลเฟอร์เนาะแล้วก็ใส่ถุงเท้าแบบ sockless มันจะมีความชิลแบบเรียบๆแต่ดูดีอ่ะคือแบบว่าไม่ไม่ต้องแบบอลังการอะไรมาก แต่ว่าความขาวความลายมันจะมีความผ่องออกมา แล้วก็ดูไม่น่าเบื่อครับ ประกอบกับ detail ต่างๆ ที่ละเอียดมากๆของ The Manners นะฮะแล้วก็ผ้าจาก sc Grand ครับทุกอย่างเนี่ยก็จะออกมาลงตัวมากๆแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะก็ผมก็จะลองแต่งแบบนั้นเนี่ยให้ทุกคนดูกันนะครับ แล้วก็การวัดตัวเนี่ยสำหรับใครที่จะมาตัดสูทแล้วก็ ตัดเสื้อเชิ้ตด้วยก็สามารถวัดพร้อมกันไปได้เลยนะครับ ในขั้นตอนการวัดตัวสิ่งที่จะเพิ่มมาก็คือจะมีแค่รอบคอกับรอบข้อมือ
ใช่ แค่นั้นเอง
โอเคฮะทุกคนอันนั้นก็คือเป็นเชิ้ตอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะมาใส่ให้ดูรวมๆกับสูทแน่นอนนะฮะแต่ว่าก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าทุกอย่างก็คือต้องรอจริงๆนะครับ ในวงการนี้ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ <laughs>